จากสภาพอากาศที่หนาวเย็น ซึ่งได้รับอิทธิพลความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ได้แผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ทำให้พี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ประสบกับความเดือดร้อนจากภัยหนาว โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยหรือผู้ยากไร้ ซึ่งขาดแคลนเครื่องห่มกันหนาว พลเอกเฉลิมพล ศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จึงสั่งการให้หน่วยราชการในกองบัญชาการกองทัพไทย บูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการและเอกชนในพื้นที่ เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในฐานะหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการกองทัพไทย จึงได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาภาคต่างๆ รวมทั้งสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน โดยนำกำลังพลของหน่วยเข้ามอบเครื่องห่มกันหนาว ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง จำนวนกว่า 500 ชุด พร้อมมอบถุงยังชีพ ยาสามัญประจำบ้าน รวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้สำหรับอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
มีไข่ มีน้ำ มีแพมเพิร์ส ผ้าห่มนี่มีสองแบบนะ แบบหนากับแบบบางนะ แบบเผื่อวันไหนที่มันหนาวมากหนาวน้อยก็ห่ม หนาวมากๆ ก็สองผืนไปเลยนะครับ ถ้ามีลูกหลานก็แบ่งเขาก็ได้นะ
นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราส่งกำลังใจให้
ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอามาแจก
ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้
นักรบสีน้ำเงิน เราสัญญาว่าจะเคียงข้างพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะมีทุกข์ภัยจากสถานการณ์ใด เพื่อสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับพี่น้องประชาชนตลอดไป
ทิ้งกัน
จำไว้